ก็สวัสดีพี่น้องปองปายบัสกุลสุคนเจ้าค่ะพบกับอัมรากากีนะเจ้าค่ะ ราชินีแห่งท้องทุ่งเจ้าค่ะ สวัสดีสบายดีตอนเช้าๆนะพี่น้อง สิมาตักขี้ฝุ่นเรื่องพี่น้องสิมาตักขี้ฝุ่นงัวอยู่ในคอกอยู่เถียงเทิงนะพี่น้อง ที่จะไปใส่ปลูกผักปลูกหญ้าปลูกเบี้ยไม้ต่างๆเจ้าค่ะ มากับน้องทามและน้องเหมยพร้อมเจ้าค่ะพี่น้อง ขังงัวไว้อยู่พี่ทางพี่พี่น้อง อยู่ไฮ่ปลาดอนนะพี่น้อง ขังงัวไว้อยู่พี่อะ วันนี้นางจะมาเอาขี้ฝุ่นงัวเจ้าค่ะ
รู้จักไหมหนอจก
อันนี้หมากกระบกเด้อพี่น้อง งัวเคี้ยวแล้วก็เก็บไว้ผ่ากิน หมากกระบก
แล้วจะงัวออกมา
เจ๊เจี๊ยบก็มาด้วยนะเจ้าค่ะ
สวัสดีจ้า
จากพบกับอัมรากากีราชินีท้องทุ่งสวยและรวยมาก มีบ้านมีรถมีคอนโดมีวีมีตุ๊กตาปลาย พี่น้องกำลังปล่อยงัวตอนเช้าๆนะเจ้าค่ะ งัวก็เหลือบ่หลายดอกพี่น้อง ประมาณส่ำนี้ล่ะ 2 4 6 8 11 โตพี่น้อง
2 4 6 8 10 11 โตน้อย
ถามไปบอกงัวหำ
ไปลัดงัวไปหา ลัดงัวไปน้ำตาลเด้
มื้อนี้นางทำกะสิ ปกติก็ลงมาเลี้ยงงัวพี่น้อง แต่มื้อนี้สิให้ตักฝุ่นนำซะก่อน
โอ้
ก็สิได้ล่ามเชือกเลยพี่น้อง เลี้ยงมันไปก็สิได้ล่ามเชือก เพราะว่ายามผูกมันก็ดึงเชือกผูกเพื่อเลยนะพี่น้อง
ว้าย เหยียบตีนฉันเด้อจ้า อีขาวกำ เหยียบ เอามาเหยียบตีน
งัวแต่ละตัวต้องมีชื่อนะเจ้าค่ะ อันนี้ชื่อหยังทำ
ชื่อหยัง ชื่อหยังงัวตัวนี้
ขาวกำ ขาวกำหรือหยังอีก
อันนั้นเด้ นี่เด้
ปะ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  มาตักฝุ่นเจ้าค่ะ นี่ได้พี่น้องเถียงนาเก่าของนางเจ้าค่ะ เจ๊เจี๊ยบก็มาช่วยนะคะ วันนี้
กระเทยน้อยกวาดมา
ตอนแรกก็นัดกันว่าสิไปหาก้นอันหัวก๋อยพี่น้อง
สรุปแรกก็เลยบ่ได้ไปค่ะ
เบามิงบ่มาสู่ก็เลยบ่ได้ไป
บ่มีรถ แต่เมื่อคืนนะคะ ชุดนี้ไม่ต้องถาม <laughs> ยังไม่ได้กลับบ้านค่ะ
อ่ะ กวาดกวาดกองไว้โฮมไว้นั่นล่ะ ก็ตักส่วนใส่กระสอบ
อ้าย
เดี๋ยวนางสิขออนุญาตลงมือก่อนเด้อพี่น้องเจ้าค่ะ สิบ่แล้วได้บัดเนี่ย ถ่ายหลายเจ้าค่ะ
พอยังหนักยัง หนักหรือยังจ๊ะ อะไรอยู่บ่
สบายดีอีกแล้วพี่น้อง มาปาดเห็ดมา เดี๋ยวเห็ด
เอามาจับไหมฮะจับตัวเอง
จับจับ ไปนะ
เฮ้ยว่าเสียเก็บมาใส่เนาะ
เออเก็บมาใส่
มันจะหลายเนาะ
มันจะบกเค็มพวก มันจะยกไม่ได้ หนักจ้ะ ขี้วัวนี่ก็หนักนะจ๊ะ ทางมาก็ลำบากพี่น้องเอ้ยเอาหลายเมื่อก็บ่ได้ค่ะ ฝนตกแล้วมันเสาะอันถนนอันรถทางอัน หน้าเธอลงมาน่ะ จับง่ายเออนั่นแหละ นั่นแหละ
พี่น้องก็ดีแต่ห้าอันมีขี้ฝุ่นเนาะขี้ฝุ่นงัวในคอก ปลูกหยังก็ง่าย บ่ได้ซื้อเขาขี้ฟอกขี้ฝุ่นกะ
งามกว่าใส่ปุ๋ยเด้อ
แม่น
ใช่อันพูดอันนี้พัดผมมีสาร
มันจับช่วยเอื้อยนะแม่
พูดกี่งวดนี่นะจืดได้เลย
น่าจืดบ่
เออ
ใกล้ดี
คือการขับพวกขี่ซาดนั่นเด้ แต่ว่าสิให้อันงามคืออัน ปุ๋ยเขาใส่แล้วงามคือโลดน่ะบ่ราคาอันนี้นะ
อันเคี้ยวไปเลยเนาะ
เออเคี้ยวไปเรื่อยๆได้เปิดขึ้นเหมือนอันใส่ปุ๋ยน่ะบ่
แม่บอกบกก็หลายหลาย
แต่ว่างามโดด
ไปว่าแถวเดิน
เออก็งามแบบนี้แหละ
เอามาจับช่วยเอื้อนไหม
เดินเอาแถว
จับคนละขางไว้ ไว้
หักยัง จะเอาหนักเลย ยกเนี่ย ไปเนี่ย
เอาไปจับช่วยเอื้อนคนละขางไว้
หนักกว่านั้นนะ เอาใส่หลายแล้วมันหนักแต่มันก็ ยกยาก กระสอบน้ำบริอึดดอก
ก็สิเอาแต่พุ่นแห้งพี่น้อง พุ่นเปียกมันก็สิหนักเจ้าค่ะ
เจ้าสาเลวตาอย่าเบา คือว่าเรา
จากแดนอีสานบ้านเกิดเมืองนอน มาเล่นละครบทชีวิต หนัก ทุ่มเทเท่าไร ได้มาแค่ความว่างเปล่า กลับมาบ้านเรายังมีพ่อแม่เฝ้ารอ
บ้านเรา
หมด แรงอ่อนล้า
โอ้ย
นี่แหละนะ คนจน สู้เร่รินรนบางครั้งก็โดนผู้คนรวงรอ ตกงานบ่อยครั้ง เงินซื้อข้าวยังไม่พอ มันท้อมันตรมเพียงใด สำใจปวดร้าว มาน้องเพชรป้าลุงพังแม่ทำ
โอ้ยเก่งร้องเพลงบัด
เนี่ยไปพี่
ไอ้คนชั้นสูงตัวนั้นเด้ เอาอำมาลาก็ได้ อำมาลาอำมาลา
ลองเพลงไงป้าลุงพัง
ร้องเพลงอำมาลา
เอ๊ะเอามาละ
โอเค
โอเค
เอาเลยเริ่มตึง
สวัสดีค่ะพบกับอัมบาลากา
โยกความที่รัก
เอาเต้น
กี
กันเอาก็คือ
เต้น
ราชินีแห่งท้องทุ่งนาอยู่กับฉันมีแต่ความเฮฮาอยู่ด้วยกันนะจ๊ะ
เสียงดังๆแน่
อัมบาลากากี
เออ
ฉันสวยแล้วก็รวยมากมีบ้านมีรถมีคอนโดมีบีบีมีตุ๊กตาบอย สุดท้าย สุดท้ายไม่มีอะไรจะแดก
แม่นบ่ก็เดี๋ยวว่า
ต่ออีกบทเพลงหนึ่ง
สุดท้ายก็มีกระเทยน้อยนำหนึ่งคน
สนอยบ้านนายไว้
ชอบเป็น
เห็นหรอก เนี่ยไปพี่มาอยู่ทั้งพี่ สิโกยขี้ปุ่นนี่ไว้พี่
พี่ไปอยู่ทั้งพี่ สาวน้อยบ้านนาสปาบ้านทุ่ง
นาบามาพาบาบานทุ่งตามไทยครับทุ่งทั้งเพลงลูกทุ่งไทยฉันอยู่กับคนกับเชลมดีๆอยู่
ลองดีๆ
กับแสงสี
กับแม่ชีแม่ริมฝั่งโขง
โค้ง
อยู่กันพร้อมนางเครือญาติพี่น้องแสงสีไม่ต้องบดบังน้ำใจ
แม่
แบบไทยๆละชาวไร่ชาวนาพบคุณเพื่อนหน้าฉันจึงน่าใจมากรามมากูดผัดผิวพันเข้าไปขมิ้นสัญญาฟอกให้ผิวเนี
ไทยไร่ชาวนาทุกคนเป็นหน้าฉันจึงหน้าใจ กูดสัก เข้าไป ฉันไง ให้ผิวเนียน
เต้นน้ำตัวนะ
ยน เดินด้วยกะราคือนวดฝ่าเท้าให้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลายเป็นภูมิปัญญาของปู่ย่าตายายอยู่กับนาไร
ให้บรรเทาช่วยให้ผ่อนคลาย ปัญญาของปู่ย่าตายาย กับอะไร และสปาบานทุ่ง
และสปา บ้านทุ่ง สนายบ้านนาสปาบ้านทุ่งสนายบ้านนาสปาบ้านทุ่งสวมใส่พระทุงฟังเพลงลูกทุ่งไทย
ปวดผักแค่วันเข้าไปมันไม่ฉันไงบอกให้
ผิวเนียน
ไม่บอกให้ใครทำไม่ทำนะ
อันเก่าเราอย่ามันนะไปลูก
คนเป็นหน้าฉันเป็นหน้า
พี่น้องเอ้ยพี่น้องเจ้าค่ะ ถ้าจะเฮ็ดเวียกตัวเองทั้งอยากเบิ่งสร้างเจ้าค่ะ
ก้ามาปลูกผักแค่วันเข้าไป
บ่มีก็มาพุ่นละบายพุ่นละค่ะแต่ละมื้อ
ขมิ้นฉันไงบอกให้เดียวเดียว
แต่
เรื่องของเรื่องพี่น้อง
ตุงมันขาด แล้วเราก็พอแล้วปุ่น
เรื่องของเรื่องคือว่าซื้อเบียร์ใหม่มาแล้วก็ยังบ่ได้ทันได้ปลูกเจ้าค่ะเพราะว่า ท่านได้มาเอาฝุ่น <laughs> ฝุ่นมันก็ไกลแล้วก็เส้นทางก็อู้อีลุงตุงนางเพื่อสิลงมาฮอดพี่น้องมีแต่โศกทั้งเหวเจ้าค่ะ
เอ้า เกือบพุทธ
ได้จักสอบแล้ว
ก็ได้ห้า
สี่ สี่
สี่บะ
มันสิแก้ขึ้นไหวบ่คะ
แล้วจะมัน
หา
ทางมันเอาอีกสอบนี่ละพอเด้อ
อีกสอบนึงละยันแก้ขึ้นบ่เมื่อบ่ฮอดเงิน
แต่เขไม่ไหวนะจ๊ะทางคนเด้
มันพ่อสี่สอง
โกยดีๆโกยดีๆ
ทางอีลุงตุงนางแหละ เริ่มเลยว่าอีลุงตุงนาง ต่อไปอำลาบอกว่าจะลาดปูนค่ะ จะทำถนนคอน
คันดินเจือนได้ชาแล้ว
นั่นจะทำถนนคอนกรีตลงมาหาขอบงัว
ชัดแล้วนี่
เอาสิกวดออกไปยัง
หลายสอบบ่ฮู้ว่าสิเอาขึ้นไปได้หรือบ่ ทางก็บ่ค่อยดีเจ้าค่ะ
บ่ได้กับป้าตามทางไปค่ะ
ยังดีมีกระเทยเฒ่ามาซอยเจ้าค่ะ
ค่ะ
ท่านที่ย่างเอาหรือซีนั่นไหน
พ่อจะขี่ด้วยเหรอ
ขี่รถบ่
เจ็บเจ็บอย่าง
ได้แหละว่าให้เจ๊เจ็บย่างละโอ๊ย
เช็ดบาปกระเทยเฒ่าเถอะเนาะบาดที่นี่ลูก
กระเทยได้ทำไมเธอว่าฉันอย่างนั้น
ผัวนางเอ้ย
เอ้า
ไอ้สังป่าไล่ไว้กะโอ้นั่งใส่นั่งอะไรตะกี้นี่
เมื่อกี้ดังอะไร
นะคะกล้วยห่างปุ้ยกระเทยน้อยนี่นะ
อุ้ยเลิศเลิศ อย่าเป็นได้ลูกเอ้ย มันบ่ดี สิเป็นหยังก็ <laughs>
มันบดีมองได้ถามด้วยค่ะ มันบดีมองได้ว่าสิ
มึงในหลานนางพี่น้องหลานอมรากากี้เจ้าค่ะนางขากล้วยอ่ะ มาถามเบิ่งมาสัมภาษณ์เพิ่นเบิ่งพี่น้องใหญ่มาเสี่ยวเมียเอาผัวคะ
เอาผัวค่ะ
จ้าเลิศ
เลิศเลิศเด้อลูกสาวแม่
<laughs> ว่าไปพี่น้องเนาะใหญ่มาเขาสิเป็นหยังกะสุดแต่ข้าเจ้าเนาะพี่น้อง
จะเอากี่คนล่ะคะผัวน่ะ
คอยเป็นคนดีของสังคมกันละกันเนาะพี่น้อง
ฮะ อาจจะโคนผัวน่ะ บ่จัก แล้วแต่ดวงว่าติ
ฝุ่นเฮาก็ได้เพียงพอแล้วพี่น้องก็สิขึ้นแล้วละบาดที่เนี่ยขึ้นเอาฝุ่นขึ้นไปหา ปลูก ต้นไม้ดอกไม้พี่น้อง พี่น้องเจ้าค่ะมาถึงนี่ก็บริวารยังลายใหญ่ห้างเลยพี่น้อง เสียบลาพาจากแล้วเจ้าค่ะก็สิขึ้นไปหาปลูกดอกไม้ดอกลายปลูกต้นหมอกต้นไม้เจ้าค่ะ โดยสบายดี
สบายดีจ้า
สบายดี สบายดี
โดย
ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เจ๊เจี๊ยบเธอเท่าด้วยนะคะ
มาเยอะ
เท่า
มาฝากป้าลุงหน่อย
เทยเท่า
แล้วก็กระเทยน้อยนำ
มาฝากป้าลุงเร็วๆ
ถ้าก็ไลค์ก็แชร์ช่องอามาล่า
และ
ช่องเจ๊เจี๊ยบ
แล้วก็
และก็
เท่า
บะหมี่พ่อม
อามี
โดยขอบคุณนะคะขอบคุณดีๆที่
ขอบคุณ
ขอบคุณขอบใจนั่นเองเจ้าค่ะโดยสบายด
ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะดูกระเทยน้อย สบายดีจ้า
ี
กระเทยน้อยไป
ไปเมื่อปะเมื่อ
ไปถือโจ๊กไปน้ำพร้อมค่ะพี่น้องหนทางนางอันขึ้นบ่ได้ค่ะต้องไปก้นค่ะ